ขณะที่นายกรัฐมนตรีออกมาพูดถึงประเด็นที่บอกว่าพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ววันนี้ตรงกับ deadline แล้วใช่ไหมครับส่วนบ้านหนองจานคือ สิบ ตุลาคมที่ต้องออกไปจากผืนแผ่นดินไทยนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะใช้กฎหมายแต่จะไม่ใช่การผลักดันชาวกัมพูชาครับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่าเรื่องของการสร้างรั้วตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ได้อนุมัติหลักการไปแล้วเมื่อวานนี้ที่ประชุมสมช.จะต้องไปดูว่าตรงไหนที่ควรมีรั้วและตรงไหนที่ไม่ควรมีรั้วไม่ใช่ว่าจะต้องมีรั้วตลอดแนวพรมแดนครับ
ค่ะ
จะต้องไปเริ่มจากตรงไหนอ่า ตรงไหนที่ควรจะมีตรงไหนไม่ควรมีมันไม่ใช่แบบโอ้โหเอารั้ว ตลอดแนว พรมแดนเลย เรามันก็คงไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง
ส่วนที่สำนักข่าวคแมไทม์ของกัมพูชารายงานว่าชาวบ้านชาวกัมพูชาในพื้นที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองย่าแก้วยืนยันว่าจะไม่ย้ายออกจากพื้นที่นั้นทางนายอนุทินก็บอกว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นของประเทศไทยจะต้องดำเนินการตามกฎหมายไทยส่วนเรื่องของการผลักดันต้องใช้หลายกฎหมายมาประกอบกันเพราะว่าคนกลุ่มนี้คือคนทั่วไปต้องไม่ทำให้เขาเดือดร้อนและพูดคุยให้ได้มากที่สุดค่ะส่วนเรื่องของการกำหนดเส้นตาย สิบ ตุลาคมนี้ของชาวกัมพูชาจะต้องออกย้ายไปจากพื้นที่ตรงนั้นนายกบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเริ่มจากผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพยายามตั้งไทม์ไลน์ค่ะแต่เรื่องของการผลักดันออกไปอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาไม่ใช่การผลักดันเป็นสิ่งแรกจากกำหนดวันไม่ได้และตนเองก็ไม่ได้เป็นคนพูดเรื่องถึงวันที่ สิบ ตุลาคมก็เหมือนท่านบอกว่าท่านไม่ได้เป็นคนแบบว่าขีดเส้นตายไงนั่นเป็นคำพูดของผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการผลักดันท่านก็บอกว่าคงจะเป็นเวลาที่เหมาะสมค่ะ
คนทั่วไปเราก็ต้องต้องปฏิบัติกับเขาอีกวิธีหนึ่งเราต้องไม่ทำให้เขา เอ่อ เดือดร้อน แบบที่แบบโหต้องผลักดันกัน อุ้มกันออกไปอะไรคงคงไม่ใช่แต่ก็ต้องใช้วิธี ทางกฎหมายให้มากที่สุดนะครับแล้วก็พูดคุยให้มากที่สุดคุณก็ต้องหาสถานที่ เอาคนของคุณเนี่ยออกไป กลับไปยัง อาณาเขตของคุณแล้วก็ไปอย่างนี้เรายังพอพูดกันได้ใช่ไหมไปสร้าง ชุมชนใหม่อะไรให้เขาให้เขาได้ได้ได้ย้ายออกไป นะครับแต่ไม่ใช่ว่าไปผลักดันก่อนเป็นสิ่งแรกจะมาเอาวันนั้นวันนี้ไม่ได้เพราะผมไม่ผมไม่ได้เป็นคนพูดเรื่องวันที่สิบ
เนี่ยท่านบอกว่าท่านไม่ได้พูดเรื่อง
โอ้
deadline วันที่ สิบ ตุลาคมผู้ว่าสระแก้วต่างหากแล้วถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยอยู่ที่ช่วงเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ เออแล้วท่านก็บอกว่าก็คงจะไม่อยากให้ชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งเขาเดือดร้อนทีนี้มันก็มีเสียงสะท้อนจากชาวบ้านฝั่งไทยบอกว่าแล้วทุกวันนี้ชาวไทยเขาเดือดร้อนนะคะท่าน
เออเนี่ยชาวบ้านที่หนองจานบอกว่าผิดหวังนะท่านนะรอคอยมา สี่สิบ กว่าปีแล้วอ่ะคิดว่าจะเข้าไปทำมาหากินในพื้นที่ได้อยากให้นายกทบทวนเรื่องนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรียังพูดถึงการลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้จะไปบุรีรัมย์เนี่ยนะครับก็จะเตรียมเรื่องของเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบเหตุชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ใช่ว่าลงไปวันนี้ถึงจ่าย ซึ่งวันนี้จะลงพื้นที่ไปดูสถานการณ์ เพื่อนำมาคิดแล้วก็วางแผนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งวันนี้ก็มีกำหนดการที่จะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
ต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตึงเครียดนะคะแม้ว่าจะไม่มีการปะทะกันแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชาวบ้านเขาไม่มั่นใจค่ะว่าจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นเพราะกัมพูชาเขาก็กดดันเรามาตลอดนะคะรวมถึงการที่พวกเขาไม่ย้ายออกนอกพื้นที่ด้วยไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือว่าวันที่สิบตุลาคมนี้หากไม่ย้ายไปอีกเนี่ยทุกอย่างมันจะยืดเยื้อแล้วเวลาที่เหมาะสมคือเวลาเมื่อไหร่อย่างไรขอความชัดเจนด้วยค่ะนี่เป็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ